ไป โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่มาก
เฮ้ย มันไม่ได้อยู่ในกรงขังนี่ เฮ้ย
มันเหมือนเป็นเป็น
ทุกคน ฉันว่าเราต้องล่อมันมาที่กรงนี้นะ
ที่จัดแสดง
ไอ้กรงไฟฟ้าแรงสูงเนี้ย น่าจะพอที่จะขังมันได้อยู่ อุ้ย นี่เด็กๆทุกคน ฉันคอยคุ้มกันตรงนี้อยู่ ถ้ามันขยับเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะยิงทันที
เก่งมากคุณตำรวจ
อย่างนั้นเลยเหรอครับคุณเจ้าหน้าที่ ใช่แล้วล่ะ เรามีเอ่อปืนคุ้มกันไว้มันเดินแล้วคุณคุณเจ้าหน้าที่มันเดินแล้วเราทำยังไงดีวะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหมายิงเลยเจ้าหน้าที่เอ้ย
เสียงมันดังมาก ความเดิมตอนที่แล้ว พวกเราได้บุกเข้ามายังสถานที่สุดน่ากลัว นั่นก็คือรังลับและศูนย์วิจัยของตัว scp และ Trevor Henderson หลายตัวเนี่ยทำเอาเราขนลุกมากๆเลยทีเดียว และพวกเราก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด มีหลายตัวที่เป็นระดับที่เราไม่ควรก้าวเข้าไปเหยียบย่ำในพื้นที่ของมันแม้แต่อย่างเดียว แต่พวกเราก็รอดมาได้ และยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่ารอบนี้เรากำลังจะมาเจอกับตัวที่เรียกได้ว่าขั้นโหดสุดๆ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถเอาชีวิตรอดออกไปจากสถานที่แห่งนี้ได้ไหม และเราจะได้ใกล้ชิดกับตัว scp สุดดังตัวนี้ได้หรือเปล่า
ขอเชิญคนไข้ห้องสี่เข้าห้องตรวจค่ะ <laughs> นั่นมันคนละหมอเฟรยเอาละเรามาถึงห้องหมออีกาแล้ว หุยนี่ฉันหัวเราะกับพวก
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
นายจนฉันเสลดขึ้นเลยเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมอ่ะ
ปิดประตูทำไมเราขอฉันไปด้วยดิ
ห้อง
มา
ห้องนี้ไม่น่าไม่น่าจะน่ากลัวนะเพราะว่าเป็นคุณหมอ
เออ นั่นน่ะดี
เออ
เป็นคุณหมอเขาก็ต้องใจดี
ทำไมห้องหมออีกา
และถ้าสมมติว่าพวกเราไม่งอแงเขาก็จะให้วิตามินซีด้วย
ว้า
วิตามินซีเหรอ
เราคิด
เฮ้ยจริงๆล่ะ
ว่ามัน มันเหมือนห้องหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าไว้หนึ่งเจ็ดสาม
เอาล่ะ งั้น เราจะเปิดยังไงดีอะเราต้องขึ้นไปที่ห้องควบคุมก่อนกระดึบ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 โอ
เออเปิดไงล่ะ ใช่ไหม
นี่ไงมันมีปุ่ม
เค
ยืนรอรับหมอ
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
เราเปิดให้แล้ว เราเปิดให้แล้ว
คุณหมอครับ
เราก็เปิดประตู
อุ้ยคุณหมอ
เฮ้ยอะไร
อุ้ยมันออกมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม้
พี่ไม้
ตกใจคุณหมอ ไปแล้ว
โดนอีกแล้วเหรอ
คุณหมอหมอครับหมอหมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอหมอออกมาหมอออกมา
หมอหมอ
หนีหมอดีกว่า
หมอปีนได้หมอปีนได้เฮ้ยหมอปีนได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนไข้กิดมาให้หมอตรวจหน่อยเร็วคนไข้ก
คุณหมอน่ากลัวมากิ
ด พี่กิตเฮ้ยมันจะทำให้พี่กิตกลายเป็นซอมบี้หรือเปล่าอะพี่กิตลองให้มันฆ่าดู
เอาหรอให้ฆ่าเลยเหรอ
มันอาจจะเป็นซอมบี้อะโอ้โหเป็นซอม ซอมชิ้นชิ้น
ซอมชิ้นอันเนี้ย ไม่ใช่ซอมบี้
อ๋อ Jubjang ปิดเถอะปิดปิดปิด
โอเค โอเค มันไปไหนแล้วอะ
ก็น่าจะเข้าไปอุ้ยไม่อยากไม่เข้าพี่ไม้ล่อมันล่อมันเอาขังพี่ไม้แทน
สวัสดีคุณหมอ มาเดี๋ยวล่อให้ อ้าว
พี่ไม้เอาเข้าไป
ไม่ใช่หมอนะ
พี่ไม้เอาเข้าไป เปิดให้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมา
เฮ้ยมันปีน มันปีน
เฮ้ย
เอ้า
ได้
Jubjang มันปีน
พี่ไม้ล่อมันไป
สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่มันเข้ามา
Jubjang
พี่แป้ง
ไปก่อนเด้อ
พี่แป้งโดดลงไป
ไปก่อนเด้
พี่แป้งโดดลงไป
อ
ผมวิ่งเป็นนักกีฬาเลย
เร็วๆทุกคนทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันลงมามันลงมา
พี่แป้งต้องล่อมันเข้าไปในห้อง
ปิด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 
มาเร็วมาเร็วคุณหมอ
เร็ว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 เข้าไปเข้าไปแล้วบอกเข้าไปแล้วบอก
เข้าแล้ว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 
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดเลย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 พี่ไม้ออกมาพี่ไม้อะ
พี่ไม้ออกมา ลาก่อนพี่ไม้
ลาก่อน
เฮ้ยมันยังไม่ฆ่าผมเลยว่ะ คุณหมอ
ไปไปไปและแล้วพวกเราก็อยู่ที่ประตูสุดท้ายสักทีเจ้าตัวนี้คือ Siren Head แต่ไม่จัดว่าเป็น scp นะใช่ใช่ใช่งั้นฉันจะเป็นคนเปิดนี่ประตูเองทุกคนเข้ามา
ไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้โห ห้องนี้มันใหญ่มากเลยอะ
ใหญ่มากอ่ะ
ฉันว่าสถานที่ที่จะเอาไว้เลี้ยงเจ้า scp หก เจ็ด แปด เก้า นี้เนี่ยมันจะต้องเป็นที่ที่ใหญ่เป็นเริ่มเทิมแน่ๆเลย ไปโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้
เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ในกรงขังนี่เฮ้ย
มันเหมือนเป็นเป็น
ทุกคนฉันว่าเราต้องล่อมันมาที่กรงนี้นะไอ้กรงไฟฟ้าแรงสูงเนี้ยน่าจะพอที่จะขังมันได้อยู่อุ้ยนี่เด็กๆทุกคนฉันคอยคุ้มกันตรงนี้อยู่ถ้ามันขยับเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะยิงทันที
ที่จัดแสดง เก่งมากคุณตำรวจ
อย่างนั้นเลยเหรอครับคุณเจ้าหน้าที่ใช่แล้วล่ะเรามีเอ่อปืนคุ้มกันไว้มันเดินแล้วคุณคุณเจ้าหน้าที่มันเดินแล้วทำไงดีอะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหมายิงเลยเจ้าหน้าที่เอ้ยนั่นนั่นแถมมันยังเดินเข้าไปข้างบนอีกโอ้โห
ว้ายเสียงมันดังมาก
น่ากลัวจะจะจะยิงไม่ออกอะปืนยิงไม่ออกเลยโอ้ย
เอาปืนกระสุนหมดเหรอ
แล้วยิงไม่ออกแล้วอย่างนี้จะมีไว้ทำไมเล่าเขตกักกันพิเศษนี่ไม่ใช่เขตกักกันแล้วอันนี้มันเขตกุ๊กกิ๊กแล้วเนี่ยดูกองแก๊งจังเลยอะพวกเราพวกเราล่อมันมาที่บ้านดีกว่านี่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 แน่จริงมันนี่สิเจ้า
บ้านแล้ว
Siren Head แน่จริงก็มาสิก็มาดิครับว้ายมันจะเหยียบฉัน วิ่งทุกคนวิ่งเฮ้ยตรงนี้มีแสงเลเซอร์อยู่ล่อมันมาตรงแสงเลเซอร์เผื่อว่าคุณนั้นจะยิงได้นัดไปยิงเลย
ว้าย
Jubjang หาทางเข้าบ้านเร็ว
โอเคโอเคมีประตูมี
เร็วเร็วเร็วเข้าตรงไหนเข้า
เข้าทางไหนอ่ะ
ประตู
ตรงไหน
ประตูอยู่ตรงนี้
ประตูนี่นี่นี่ฉันเจอประตูแล้วโอเคพวกเราเข้าบ้านเข้าบ้านนี่แหละจะปลอดภัยเจ้า Siren Head อยู่ไหนแล้ววะ ฮึบมองซ้ายมองขวา ไม่มีใครเลยพี่กิตพี่กิตเห็นเจ้า Siren Head เปล่า
อยู่ที่บ้าน
เฮ้ยอยู่ดีๆมันก็หายไปอะ
อยู่บนหลังคา
ไม่เจอเลยสักตัวเดียว
บนหลังคา
เอาบนหลังคา
ฮะบนหลังคาเฮ้ย
บนหลังคา
นี่มันก้าวร้าวอะไรเบอร์นั้นน่ะโอ้โหเป็น Siren Head ที่โหดเหี้ยมมากสามารถขึ้นไปเหยียบบนหลังคาได้
ว้าย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย ทุกคนระวังเอาพี่ไม้ตายแล้วพี่กิตก็ตายโอ้โห
โอ้
เท้ากระทืบของมันนี่แรงมากแรงมันน่าจะยิ่งกว่าช้างร้อยตัวฉันว่าไม่น่าใช้ร้อยตัวแล้วมันน่าจะเป็นพันตัวมากกว่า Jubjang ล่อมันมาที่กรงไฟฟ้านี่เร็ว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 มาเลยเจ้า
โอเคโอเค
Siren Head แกต้องโดนขังในกรงไฟฟ้าตรงนี้แน่ใจแล้วว่ากรงแค่นี้จะทำให้ฉันอยู่ในนี้ได้อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้วนิ่งกับผีละเซ่อ้ามันทะลุกรงเฮ้ยตาย
ตายแล้วเหรอ
จุ๊บแจงสู้ๆ
ไม่ ฉันก็จะตายเหมือนกัน มันจะเหยียบมันจะเหยียบ
แจงเปิดประตูให้แล้ว
รอดไหมรอดไหม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ผมเข้าไม่ได้
อู้
อือ
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยคือ
เรารอด
นึกว่าเรียบร้อยคือตาย
เอารอดเหรอ
<laughs>
โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้เนี่ยหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบการที่เราไปผจญภัยกับเจ้า
ครับผม
scp แล้วก็ตัวประหลาดจากเทรเวอร์กันนะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นะ ใช่เลย
subscribe พวกเราด้วยถ้าครั้งหน้าเนี่ยมีตัวอะไรแปลกๆแบบนี้อีกหรือว่ามีแบบอะไรที่น่าสนใจพวกเราจะไปเล่นแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ bye bye
บายบายมันมาแล้วว้า
แล้วมันมาแล้วแล้ว
ยเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้ยถ้าใครอ่ะไม่อยากโดนมันเหยียบอ่ะให้มาอยู่ใต้ต้นไม้นี่ไงใต้ต้นไม้นี่แหละปลอดภัย
ปีนต้นไม้ <laughs> ไอ้ดิ้นด้วยว่ะ
เออจะเทปปีนต้นไม้ว่ะ
เอ๊ะมันปีนต้นไม้มันปีนต้นไม้ฮ่าฮ่านี่ Siren Head หรือลิงเนี่ยเฮ้ย มันหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย
เอื้อ
เอา
bye bye
บ๊ายบาย